สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาบรรยายให้กับชุมชน บ้านม้าเกาะล่างนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อในเรื่องเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์นะคะ ก็เป็นการสอนวิธีการสร้างแฟนเพจ Facebook นะคะ ให้ชุมชนได้นำความรู้ไปใช้ในการ ขายผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ การประชาสัมพันธ์ให้กับ กลุ่มเป้าหมายให้รู้จักเพจของเรานะคะ เพื่อเป็นการ เพิ่มช่องทางในการทำการตลาดให้กับชุมชนมากขึ้นค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ Facebook ถือว่าเป็น โซเชียลมีเดียที่มีส่วนสำคัญในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะ เนื่องจากคนส่วนใหญ่ก็ เข้าถึงข้อมูลนะคะผ่าน Facebook กันนะคะ เพราะฉะนั้นการนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เรามีอยู่ เอามานำเสนอผ่าน Facebook ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางได้มากทีเดียวค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็มาให้ความรู้กับชุมชนบ้านม้าเกาะล่างนะคะในเรื่องของ การลงบัญชีรับจ่ายเกี่ยวกับการประกอบอาชีพแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในครัวเรือนนะคะแล้วก็รวมถึง ต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการประกอบอาชีพการใช้ความขาดทุนนะคะ โดยปัจจุบันค่ะบัญชีก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วก็มีประโยชน์นะในแง่ที่ ทั้งองค์กรเอกชนแล้วก็รวมถึงในหลายๆส่วนนะคะจะสามารถนะคะเอามาใช้เพื่อการวางแผนทางการเงินนะคะแล้วก็เพื่อที่จะนำไปพิจารณาในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องต่างๆ
ก็รู้สึกได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ จากไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้รู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ดีค่ะ จะได้ รู้กว้างเปิดตลาดค่ะ ส่วนมากจะใช้ให้ลูกทำรู้สึกดีค่ะ เพิ่มความรู้เพิ่มเติม จะได้ฉลาดขึ้น จะได้รู้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ